เห็นป่าบอนแล้วอ่อนซอนหลาย มีทั้งบอนดำบอนด่างบอนลาย และบอนเผือกให้เลือกชม ไม่ใช่มีแค่แกงไหลบอน ที่แกงไม่สุกก็ขันขัน วันนี้ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆขอพาท่านผู้ชมชมความงามของบอน สารพัดบอน ลงเข้าไปในป่าบอน โดยเฉพาะบอนเผือกใบนี้ อันนี้เริ่มแก่แล้วคอยดูใบเล็กเขานะ อยู่ในวงหรือว่าตระกูลหรือว่าชนิดอะโลคาเซียบอนทั้งหลายทุกชนิดเนี่ยนี่นี่นี่ดูใบเล็กเขานี่ มันแตกใหม่ แล้วก็เรียกกันแบบแยกย่อยออกไปสารพัดพันธุ์ สารพัดบอน จนจำไม่หวาดไม่ไหว นี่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 ดูนี่คุณผู้ชมเนี่ยดูใบเล็กๆแตกขึ้นมานะ เผือกทั้งใบเลยที่กำลังแตกยอดอ่อนๆก็เผือก ที่โดดเด่นและแพงกว่าเขานี่ก็ดันกลายเป็นบอนหูช้างด่างขาวกับด่างเหลืองคุณผู้ชม ที่กำลัง ฮอตฮิต ตอนนั้นนั่นราคา หลักล้านเลยนะ ต่างกันลิบลับกับบอนกระดาษ ดาษนี่ดอเด็กสะกดเขาว่างั้น ทั้งๆที่เป็นชนิดเดียวกันแท้ๆนี่ราคา โอ้โหต่างกันแบบขอบฟ้ากับหุบเหวเลยความสวยงามก็ไม่ได้แพ้กันนะ แต่นักเล่นบอลเขา รู้วิธีแยกเขาดูตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเขาว่าไม่เหมือนกันเขาว่า แต่ดู ตามชื่อของตระกูลแล้วอโลคาเซียเขาว่า บอนทุกชนิด แต่มีมีอยู่ชนิดหนึ่งที่เขาใช้ประโยชน์ที่พิสดารคือบอนคัน เวลาคดีไหนที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็คนร้ายก็ไม่ค่อยยอมรับปากแข็ง ไม่มีหลักฐาน ญาติของผู้ตายเนี่ยจะเอาบอนเนี่ยไปทาปากศพแล้วก็บอกให้ นั่นแหละส่งผลให้คนร้ายยอมเปิดปากคันปากอดไม่ได้ก็ต้องสารภาพ บอนชนิดนี้น่าจะมีราคามากกว่านะคุณผู้ชม อันนี้เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆว่าโดยเรื่องของบอนทั้งหลายแหล่